สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูนกกระทานะคะ ที่หนูเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวหนูจะเอาตัวผู้ผสมกับตัวเมียนะคะ นี่ค่ะ หนูจะใช้สองกรงนี้นะกรงนี้ตัวเมียสี่สิบตัวค่ะ แล้วก็ตัวผู้สิบห้าตัวนะคะ ส่วนกรงนี้ตัวเมียห้าสิบตัว ตัวผู้ยี่สิบตัวค่ะ กรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปหนูจะเปิดขายไข่นกกระทาเชื้อนะคะ อฟองละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากสนใจอยากได้ลูกนกกระทาอย่างเงี้ย หนูก็จะผลิตให้นะคะ แต่ขอให้เป็นกรณีของการสั่งจองเข้ามา หนูขายตัวละเจ็ดบาทค่ะ คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะคะ ว่าจะ ขายตัวละเจ็ดบาทค่ะ เพศนะคะ ส่งขนส่งข้ามจังหวัดได้นะ เป็นค่าขนส่งตามจริงนะคะ นี่ค่ะ คืออันนี้เป็นนกกระทา เป็นนกกระทารุ่นแรกที่หนูทดลองเลี้ยงนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาขยายพันธุ์ แล้วก็ส่วนตัวผู้เนี่ยจะเป็นตัวผู้ของสายศูนย์วิจัยสัตว์ปีกกบินบุรีนะคะ ไม่ใช่นกกระทาสายเดียวกันนะ แยกกันนะคะ อันเนี้ย ตัวเมียเป็น เป็นญี่ปุ่นผสมเท็กซัสนะคะ แล้วก็ส่วนตัวผู้เป็นของศูนย์วิจัยสัตว์ปีกกบินบุรีนะ สายไม่ใกล้กันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือตัวเมียเขาพร้อมสมบูรณ์แล้วไข่ฟองโตแล้วหนูก็เลยอ่า จะจะมาทำเป็นแม่พันธุ์สองสองกรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจติดต่อสอบถามทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะลืม YouTube ทักแชทไม่ได้ งั้นก็อ่าหน้าโปรไฟล์หน้าหน้าช่องของหนูอะค่ะ จะมีเบอร์ติดต่อจะมีอ่ามี Facebook ของหนูสามารถเข้าไปติดต่อในนั้นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วน พวกนี้จะเป็นอ่า รุ่นเล็กที่เราขุนขึ้นมาใหม่นะคะ ตอนนี้ผลผลิตก็คือโอเคแล้วค่ะ เริ่มดีขึ้น เอ่อ เริ่มดีขึ้นแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ ยัง ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ถ้าคิดไอ้นั่นก็น่าจะสักแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ เปิดไฟให้กินอาหารตอนกลางคืนด้วยนะคะ ช่วงนี้นกกระทาจะ มีตายวันเว้นวันเลยค่ะ เพราะว่าอากาศ อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ ช่วงนี้อากาศกลับมาร้อนมากเลยค่ะ โอเคค่ะ มาแจ้งแค่นี้นะคะ ขอย้ำอีกทีนะ ไข่ต่อไปเราจะมีไข่เชื้อนกกระทานะคะ ปล่อยขายนะ ฟองละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ส่งต่างจังหวัดได้ค่ะ แล้วก็ ต่อไปถ้าใครอยากได้ลูกนกกระทา เราสามารถเพาะให้ได้นะคะ ขอคิด ตัวละเจ็ดบาทคละเพศนะคะ ส่งต่างจังหวัดได้ค่ะ ขนส่งตามจริงนะคะ เป็นขนส่งสัตว์ สหมิตรหรือล่าอย่างนี้นะคะ สองขนส่งนะ กล่องละห้าร้อยนะคะ ส่วนมาก นี่ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆหนูแถวโซน อุตรดิตถ์ สุโขทัยในโซนแถว ศรีสัตว์โซนแถวสวรรคโลก ถ้าสั่งเยอะๆ หนูสามารถวิ่งไปส่งให้ได้ค่ะ ในตัวสุโขทัยก็ส่งให้ได้นะคะ แต่ขอเป็นยอดจำนวนเยอะๆเนาะ มันจะได้คุ้มค่าน้ำมันหนูไปนะคะ นกกระทาคละเพศแรกเกิดจะขายตัวละเจ็ดบาทนะคะ ก่อนที่หนูจะส่งขายหนูขอขุน อ่า หนูขอขุนให้เขาแข็งแรงก่อน อ่า ประมาณเจ็ดวันนะคะ แล้วหนูค่อยส่งนะ นี่ค่ะ ส่วนนกกระทาสาวตอนนี้หนูยังไม่ ไม่มีโปรแกรมทำนะคะ เพราะว่า อืม มันใช้ระยะเวลานานเนาะ แล้วพื้นที่ของหนูตอนนี้ก็คือมัน มันไม่มีแล้วอะ <laughs> มันแน่นไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยยังไม่ ไม่สะดวกที่จะทำสำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไข่เชื้อที่สำหรับเอาไปฟักเอง หรือเป็นลูกนกตัวเล็กๆอย่างเงี้ย หนูสามารถทำให้ได้ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้มาบอกแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ